สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ป๋า เมื่อวาน มาอะไรเอ่ย 1193 ได้แต่ 11 นะทุกคน มา 1193 นะสำหรับนอยกาชาดนะคะ นอยสามัคคีมา 147 91 นะทุกคน นี่มา7มา1ค่ะ สายรูดรวยนะเมื่อคืนเมื่อวานนะ พัฒนามาอะไร 4 48 46 หลุดค่ะ พัฒนาหลุดนะ มาเอาใหม่เอาใหม่ วันนี้ไปแป๊บเดียวค่ะ นิดเดียวเท่านั้นนะ 09 นะคะทุกคน ติดไว้หน่อย นี่นะ คือนอยกาชาดนะ นอยกาชาดนะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ นอยกาชาดนะ มา นอยสามัคคีก็ขอนอยพัฒนาไปด้วยกันนะคะทุกคน 39 วันนี้นอยได้อะไรนะ ติดไว้ด้วยนะคะ สัก2หางนะ23 73ติดอันนี้ไว้หน่อยทุกคน เนี่ย205เน้นอะไรอ่ะ อย่าลืมติดไว้นะ 2หางนะ 72ใช่ไหม70นะ นี่ไง1373อยู่บนนี้แล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละนะ อย่าลืมติดสาวอันนี้ไว้หน่อยนะ ประมาณนี้แหละนะคะทุกคนนอยสามัคคีกับนอยสามนอยอ่ะสามนอยอ่ะสามนอยนะทุกคนสามนอยนะ นี่นะทุกคนหนูมาซ่อมให้นะเนี้ย ซ่อมพัฒนาให้นะเมื่อวานพัฒนาไม่มานะคะทุกคนพัฒนาไม่มานะแล้วก็ เอาละประมาณนี้แหละอ่ะ4 นอย 3 นอย 4 นอยลงไปแล้วเนาะ4 นอยลงไปแล้วนะคะนี่ก็คือ3 นอยนะทุกคนนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเมื่อวานก็สายรูดรวยนะ นะขอให้โชคดีนะคะ อ่านได้อะไรบ้างอ่านดูนะคะ อย่าลืมติดไว้นะอย่าลืมติดไว้นะ ประมาณนี้แหละขอให้โชคดีนะติด084ก็มาจากน้อยพิเศษเลยนะทุกคนนะ <laughs> ประมาณนี้เด่นอีเน้นก็เน้น13ก็ได้อะ73 13เนี่ยทุกคนประมาณนี้แหละนะขอให้โชคดีนะ